คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันและรอยฝันตะวันเดือดซึ่งเดินทางมาถ่ายทำกันถึงจังหวัดชิบะประเทศญี่ปุ่นด้วยเครื่องบินของการบินไทย และฉากที่จะถ่ายทำกันต่อไปนี้มันเป็นฉากโรแมนติกที่เจ๊รับรองได้เลยว่าทั้งบรรยากาศทั้งองค์ประกอบและทั้งบทละครเหมาะสมกลมกลืนอย่างที่สุดกับความโรแมนติก
Shall I stay? Would it be a sin?
เอะ องค์ประกอบอื่นน่ะ อาจจะเหมาะสมแต่ไอที่มีมวลมหาประชาเด็กญี่ปุ่นมายืนกันอยู่เต็มตลิ่งเนี่ย มันใช่หรือเปล่าคะเนี่ย
เพลิดเพลิน เพลิดเพลิน จริงจริงเชียว
คุณผู้ชมคะจากฉากหวานแหววกุ๊กกิ๊ก ฉากต่อไปเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นฉากสบายสบายบ้างนั่นคือฉากที่มาริโอจะต้องขี่จักรยานและเนื่องจากมาริโอนั้นมีความชำนาญในด้านการขี่จักรยานอยู่แล้วฉากนี้จึงผ่านพ้นไปด้วยดีไม่มีปัญหา
ขึ้นมานี่เร็ว
แอะ อีตอนถ่ายทำเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ปัญหามันจะมาเกิดก็ตอนที่ถ่ายเสร็จแล้วขี่เล่นเนี่ยแหละ แอะอ้อคะ อดทนรอให้ถ่ายจบสักก่อนแล้วค่อยยกล้อไหมคะนะอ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 ัง
เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมัน
คุณผู้ชมคะหลังจากถ่ายทำอย่างหนักหน่วงมาตลอดทั้งวันนักแสดงก็เริ่มมีอาการเหน็ดเหนื่อยทีมงานจึงรีบเข้ามาดูแล
โอ้โอ้ตาย อู้อร่อยมากทำหน้าอร่อยมาก กูตาย
ช้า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 
แต่แล้ว พูดซิอร่อยไหม
อร่อยมากครับ
โอ้ตายตาย โอ้ย พอเหอะ
แอะ แต่ดูจากอาการละ เหมือนจะหิวโหยมากกว่าเหน็ดเหนื่อยนะคะเนี่ย
แซ่บบอแซ่บบอ อร่อยไหมอร่อยไหม ลำก่อลำก่อ อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยแต่แต่เจ้า
บอแมนบอแมนแซ่บจังฮู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ร่อยอีหลีเด้อ
ค่ะจากกอง The Rising Sun นะคะมาที่ละครแนวพีเรียดฟอร์มยักษ์เรื่องข้าบดินทร์กันบ้างนะคะของค่ายทีวีซีนค่ะซึ่งนอกจากว่าจะมีนักแสดงนำรุ่นใหม่ๆแล้วนะคะก็ยังได้นักแสดงรุ่นใหญ่อดีตพระนางชื่อดังมาเข้าฉากอีกด้วยนะคะฉากนี้ก็เป็นฉากแต่งงานฉากใหญ่อีกฉากหนึ่งค่ะซึ่งผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์และผู้กำกับพี่หนุ่มอรรถพรก็ได้ไปถ่ายทำกันที่ศาลาแปดเหลี่ยมเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็เป็นฉากแต่งงานของทัพทิมค่ะรับบทโดยสาวใยไหมมรกตซึ่งก็เป็นพี่สาวคนโตของครอบครัวข้าราชการขุนนางชั้นผู้ใหญ่ขุนนาตยะโกศลนะคะซึ่งรับบทโดยอาหมูดิลกค่ะ แล้วก็คุณปิ่นรับบทโดยพี่ต๋องสาวิตรีนะคะซึ่งพี่ต๋องไม่น่าเชื่อเลยว่าเล่นละครแนวพีเรียดเป็นเรื่องแรกด้วยนะคะแล้วก็มีญาติผู้ใหญ่เจ้าพระยาพระคลังรับบทโดยพี่เล็กวิวัฒน์คุณหญิงชมรับบทโดยพี่แหม่มจินตลาพระยาบริรักษ์รับบทโดยพี่ต้นจักริดและพระยาประสุประการรับบทโดยพี่หนุ่มสันติสุขค่ะ
ครับเพราะนานๆจะได้มาเจอกันคับข้างแบบนี้นะฮะเป็นแบบกึ่งพุทธกาลห้าร้อยปีมีครั้ง
เรื่องนี้มีอยู่ไม่กี่ฉากที่จะได้สวยๆงามๆค่ะเพราะจากนั้นไปเป็นคนเลี้ยงช้าง
เรื่องนี้นะฮะมันเป็นละครประวัติศาสตร์เนี่ยฮะเราจะมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่เรามาเล่นแล้วมาเจอกันอย่างนี้แล้วได้เล่นละครแบบนี้นะมันจะมีความรู้สึกเหมือน รักชาติ
ก็เห็นแบบนี้ <laughs> ผมเด็กสุดนะครับ
ณเดชน์เจมส์จิดูไว้
ก็แนะนำเจมมาไปแล้วก็อย่าลืมน้องหนุ่มด้วยนะครับ
ข้าบดินทร์เนี่ยพวกเราทุกคนควรจะเป็นให้ได้อย่างที่บทประพันธ์เรื่องนี้โดยเฉพาะพระเอก
เราก็มีความภูมิใจนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในละครเรื่องนี้ในเรื่องข้าบดินทร์
เดี๋ยวนะคะดูไว้นะคะเดี๋ยวนักแสดงรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ก็จะกลายเป็นรุ่นเก่าเนี่ยนะคะก็ยังมีเจมมาสายไหมมณีรัตน์แมนการินบอยโชคชัยนี่ก็เป็นนักแสดงรุ่นใหม่เข้าฉากกันอีกคับข้างเลยทีเดียวตอนนี้ก็ถ่ายทำไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะวันที่ฉายบอกวันที่ถ่ายทำบอกว่าอากาศก็ร้อนไม่เบาเหมือนกันนะคะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ถ่ายทำไปได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ นอกจากนี้ค่ะ พี่ปิ่นยังมีโครงการดีๆมาบอกกันอีกนะคะ กับการค้นหานักแสดงเด็กในละครบุรำปลำปลา บทประพันธ์ของคุณหมอพงศกรค่ะ อ่านอย่างนี้จริงๆนะคะ บุรำปรำปราค่ะ โครงการ Rising Star บุรำปรำปรากับ ที วี ซี นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเวทีเฟ้นหานักแสดงเด็กชายหน้าใหม่ที่ใช้ภาษาไทยถูกต้อง และออกอักขระอย่างชัดเจนอายุระหว่าง หกถึงสิบ ปี มารับบทเป็นสุดสาครค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถส่งคลิปวิดีโอเข้าประกวดได้ สอง ช่องทางก็คือเว็บไซต์ YouTube แล้วก็ทางแอปพลิเคชันไทยทีวีสามนะคะ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน จะประกาศผลผู้ผ่านการคัดเลือกรอบแรกจำนวน ห้า คน ในวันอังคารที่ แปด กรกฎาคมนี้ทางเว็บไซต์ ไทยทีวีสาม ดอท คอม ค่ะ ผู้ผ่านการคัดเลือกก็จะได้เรียนการแสดงที่ทีวีซีนต่อไปค่ะ
ก็จะมีโปรเจกต์ที่เป็นพีเรียดเหมือนกันแต่พีเรียดแบบเด็กย้อนแบบทะลุมิติมาเรื่องบุรัมปรำปรา ก็จะมีโครงการ ตามหาสุดสาคร เพราะในเรื่องนี้มันจะมีแบบ ม้านินมังกร มีสุดสาคร มีชีเปลือย มีย่องตอด มีโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้เรากำลังจะตามหาสุดสาครกันอยู่ ก็เราคิดว่าเราจะ อยากได้เด็กที่อายุประมาณหกขวบถึงสิบขวบที่มีความสามารถแล้วก็จะต้องมีการพูด เขาเรียกอะไรกรเปล่าได้ด้วย
ค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดของบทกลอนที่ใช้ในการคัดเลือกรวมทั้งรายละเอียดอื่นๆ ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท thaitytb3 ดอท คอม ค่ะ
ค่ะปุรัมปรัมปรานี่ก็แปลว่าโบราณนะคะ
โบราณค่ะโบราณโบราณค่ะ